สวัสดีครับผมเพื่อนๆวันนี้ผมมาอธิบาย รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ที่ว่าเขาพูดกันว่ามอเตอร์ไซค์ที่มีหัวฉีดสมัยนี้รถใหม่ๆมันมีหัวฉีดหมดแล้วนะครับผมใช้หัวฉีดนะ ใช้หัวฉีดแต่สมัยก่อนมันใช้คาบูนะเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันใช้คาบูแบบนี้นะ รถที่สองจังหวะสี่จังหวะก็มีคาบูนะแต่สมัยเนี้ยมันพัฒนาแล้วเทคโนโลยีนะผมอธิบายคร่าวๆนะ วิธีลัดขั้นตอนนะว่าเออที่เขาบอกว่ารถหัวฉีดหัวฉีดมันเป็นยังไง อ่านี่ครับผม อันนี้คาบูนะรถที่มีคาบู ที่ว่าไม่มีหัวฉีดนะมันจะใช้คาบูแบบเนี้ยคาบูเรเตอร์นะ อ่าอันนี้หัวฉีดครับผมเนี่ยหัวฉีดแค่นี้เองครับผม ที่เขาบอกว่ารถหัวฉีดเนี่ยคือหัวฉีดครับผม แล้วก็มันจะมีมอเตอร์ที่อยู่ในถังนะเนี่ยมัน ภาษาบ้านๆคือมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะ ถ้าว่าเต็มชื่อเต็มของมันอะปั๊มติ๊กมอเตอร์ปั๊มติ๊กมันจะมีเป็นชุดนะอันนี้ผมเอามาอธิบายแบบคร่าวๆนะ แบบให้เข้าใจแบบง่ายๆนะ มันจะมีมอเตอร์ครับภาษาบ้านๆคือมอเตอร์มอเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ในถังมันนะ เนี่ยมอเตอร์ปั๊มติ๊กเนี่ยมันจะมันจะมีมอเตอร์ อยู่ในถังมันนะถังน้ำมันของของรถนะ แล้วก็มอเตอร์เนี่ย มันจะดูดน้ำมันในถังมันดูดมาทางสายเนี่ยครับรถหัวฉีดแล้วก็มาหาหัวฉีดครับผมแค่นี้เองครับผมมันไม่มีอะไรเยอะนะ รถหัวฉีดกับคาบูอะคาบูเรเตอร์ เนี่ยระบบมันเปลี่ยนแค่นี้เองมันก็ใช้ดูดน้ำมันเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ก็ น้ำมันคาบูก็เหมือนกันระบบเดียวกันคือมันคาบูมันหมายถึงว่าดูดน้ำมันจากถังผ่านผ่านก๊อกน้ำมันแล้วมาหาคาบูนะ แต่นี้ก็ดูดน้ำมันจากในถังเหมือนกันระบบมันคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันเป็นหัวเนี่ยมันแค่เปลี่ยนเป็นหัวฉีด หัวฉีดก็มีเรือนลิ้นเร่งนะมันก็มีระบบชุดไกวตรงเนี้ยเสียบชุดชุดไกว สายไกวก็เนี่ยเข้าน้ำมันมาหัวฉีดหัวฉีดมันก็ อ่าเวลาเครื่องติดอ่ะมันก็หมายถึงว่าน้ำมันอ่ะ มันมันจะ ฉีดออกมาเป็นฝอยละอองนะ เนี่ยมันเป็นฝอยละอองออกมาฝอยละอองปุ๊บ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 ฉีดอ่ะฉีดเข้าไปอ่ะ ฉีดเข้าไปในเรือนลิ้นเร่งกันนะ อ่าเขาเรียกว่าแล้วก็มันมีระบบชุดไฟตรงเนี้ยผมผมไม่มีของให้ดูนะชุดไฟมาเสียบเนี่ยมาเสียบปุ๊บอันนี้ทางสายน้ำมันนะที่ดูดเข้าไปหัวฉีด มันจะมีชุดไฟมีเซ็นเซอร์มีระบบไฟนั่นแหละที่อ่า นิดๆหน่อยๆที่ว่าอยู่ใน มันมีอยู่ในนี้นะที่ที่ติดอยู่กับหัวฉีดนะ เซ็นเซอร์ระบบไฟนะที่ติดกับหัวฉีดมันก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็มอเตอร์ที่ดูดน้ำมันมาจากในถังมาหัวฉีดก็แค่นี้เองแล้วก็หัวฉีดมันจะ ยิงน้ำมันออกมาเป็นฝอยเป็นละอองนะเป็นฝอยละอองอ่ะ ก็แค่นี้เองครับผมเนี่ยหัวฉีดมันไม่มีอะไรเยอะนะครับผมมีสายน้ำมันแล้วก็หัวฉีดแล้วก็มีปั๊มติ๊กอยู่ในถังน้ำมันเนี่ยมอเตอร์ปั๊มติ๊กมันจะมีมอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้จะดูดน้ำมันเข้าหาหัวฉีดแค่นี้เองครับผม คิดให้แบบ ให้ๆนะครับผมคือ มอเตอร์อยู่ในถังน้ำมันดูดมาหัวฉีดนี่คือหัวฉีดแค่นี้เองครับผม แล้วก็สำคัญที่สุดรถหัวฉีดแบตเตอรี่นะครับผมต้องไฟต้องเต็มอย่าให้แบตเตอรี่เสื่อมนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เป็นสำคัญเลยเพราะว่า มันใช้ไฟแบตเตอรี่มาดูดมอเตอร์นะ มาดูดปั๊มติ๊กมาดูดมอเตอร์เนี่ย ถ้าว่าแบตเตอรี่ดีอะ มอเตอร์มันจะทำงานมันจะดังปี๊อยู่ในถังน้ำมันนะนะ สังเกตได้เลยเวลาเปิดแจปั๊บมันจะดังปี๊หมายถึงมอเตอร์นี่ทำงานแล้วแต่ถ้าว่าแบตเสื่อมนะมอเตอร์ มันทำงานน้อยไฟถ้าว่าแบตแบตมอเตอร์ไม่ค่อยดีอะ มอ ถ้าว่าแบตเตอรี่ไม่ดีนะมอเตอร์ก็ทำงานน้อยนะพอน้อยปั๊บมันจะดูดน้ำมันน้อยนะ ดูดน้ำมันน้อยเนี่ยมันมีปัญหาเครื่องติดบ้างวูบบ้างนะ เพราะมันดูดน้ำมันไม่เต็มที่มอเตอร์มันทำงานน้อยแต่ถ้าว่าแบตเตอรี่ดีมอเตอร์จะปี๊ดังดีเลยอะระบบน้ำมันมันจะดูดมาหัวฉีดดีนะ แบตเตอรี่สำคัญนะรถหัวฉีดมอเตอร์ไซค์นะ พยายามอย่าให้แบตเตอรี่เสื่อมนะต่อไปถ้าว่าแบตเตอรี่เสื่อมหัวฉีดนี่จะพังส่วนมากเนี่ยมอเตอร์นี่จะพัง พอพังปั๊บ อ่าบางคนบางช่างเขาก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะ ถ้าว่าทั้งชุดมันหลายบาทนะหัวฉีด สองพัน กว่านะประมาณ สองพัน กว่า สามพัน นะ สองสามพัน แหละถ้าว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กด้วยหัวฉีดด้วยนะ แต่ถ้าว่าเราเปลี่ยนอ่ะผมผมผมจะเปลี่ยนแยกให้นะถ้าว่าหัวฉีดเสียอย่างเดียว ปั๊มติ๊กไม่เสีย ผมก็เปลี่ยนให้แต่หัวฉีดนะ เนี่ยระบบหัวฉีดมันแค่นี้เองนะครับผม มันไม่ไม่มันไม่มีอะไรเยอะนะเราคิดให้แบบง่ายๆนะ อ่าคือ สรุปแบบว่า มอเตอร์ที่อยู่ในถังมันดูดมาหาหัวฉีดครับผมแค่นี้เองแต่รถรุ่นสมัยก่อนเห็นไหมเขามีคาบูเขาไม่มีหัวฉีดแบบนี้ อ่า เนี่ยมันแตกต่างนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้นะครับผมอธิบายแบบคร่าวๆนะ เนี่ยรถหัวฉีดนี่หัวฉีดอันนี้คาบู มันแค่นี้เองครับผม มันไม่มีอะไรเยอะนะ อ่าประมาณนี้นะครับผม บอกเล็กๆน้อยๆนะครับผมคือให้รู้ว่าเออระบบหัวฉีดกับคาบูมันแบบไหนก็แค่นี้เองครับนี่ผมมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะ เนี่ยประมาณนี้อันนี้อยู่ในถังน้ำมันเป็นมอเตอร์ดูดมา หาหัวฉีดก็แค่นี้เองครับผม ระบบแค่นี้เองนะคาบูก็ รถใช้คาบูก็ น้ำมันมาจากถังเข้าคาบูก็ประมาณนี้เลยนะครับแค่นี้เองมันแตกต่างกันเนี่ยมันก็ระบบคล้ายๆกันนะ อืม โอเคครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ